แม่ตัดไม้ดูลูกสิคะลูกมันก็ไปเล่นน้ำกับหมานู่นค่ะ เอายังไงดีปล่อยให้เล่นเลยเนาะ โอ้โหสนุก แล้วแม่ตัดไม้เสร็จเดี๋ยวแม่เรียกเด้อ เราต้องฝึกอยู่คนเดียวทำคนเดียวให้ชินไว้ค่ะ อีกหน่อยเราก็ต้องอยู่คนเดียวค่ะ ไม่นานหรอกค่ะ ตอนไหนที่เสถียรแล้วเราก็จะอยู่ได้นั่นเอง ครูอุกับลูกสองคน <laughs> สนุกไหม อ่ะอ่ะอ่ะ ฝนตกกันตรงโน้นก็น้ำท่วมเลยค่ะ อันนี้นาข้าวนะคะ โอ้โห ตัดไม้ใกล้จะเสร็จแล้วเด้อ เดี๋ยวขึ้นมาเด้อ